สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้เราพบกันในชั่วโมงคณิตศาสตร์ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือการเปรียบเทียบจำนวนคละ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค15101 ครูสุนันทา จิตตวิไลเป็นผู้สอนนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนคละได้ เขียน5เศษ2ส่วน7ในรูปเศษเกิน วิธีทำ 1 5เศษ2ส่วน7เท่ากับ5บวก2ส่วน7เท่ากับ7ส่วน7บวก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 2ส่วน7เท่ากับ7บวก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 2ส่วน7ก็จะได้37ส่วน7ในวิธีที่2นี้นะคะ5เศษ2ส่วน7ในรูปเศษเกินทำโดยวิธีลัด โดยนำส่วน7ไปคูณจำนวนนับแล้วบวกด้วยเศษ ส่วนคงเดิมก็จะเป็นวงเล็บ5คูณ7วงเล็บปิดบวก2ส่วน7ข้อนี้ก็จะได้37ส่วน7ดังนั้น5เศษ2ส่วน7เท่ากับ37ส่วน7การเปรียบเทียบจำนวนคละ การเปรียบเทียบ5เศษ1ส่วน9กับ2เศษ7ส่วน10จะมีวิธีการทำอย่างไร เปรียบเทียบจำนวนนับพบว่า5มากกว่า2ดังนั้น5เศษ1ส่วน9มากกว่า2เศษ7ส่วน10การเปรียบเทียบ4เศษ5ส่วน12กับ4เศษ7ส่วน8จะมีวิธีการเปรียบเทียบอย่างไร เปรียบเทียบจำนวนนับเนื่องจาก4เท่ากับ4เราจึงไปเปรียบเทียบกับตัวส่วน จึงเปรียบเทียบว่า5ส่วน12กับ7ส่วน8ใช้1ส่วน2เป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบ แสดงว่า5ส่วน12น้อยกว่า7ส่วน8ดังนั้น4เศษ5ส่วน12น้อยกว่า4เศษ7ส่วน8ในวิธีนี้จะใช้ทำตัวส่วน12กับ18ให้มีส่วนเท่ากันคือ24ค่ะ2คูณ12คูณ1เป็น12 12คูณ2เป็น24 8คูณ1เป็น8 8คูณ2เป็น16 8คูณ3เป็น24จะเห็นได้ว่า5ส่วน12เท่ากับ5ส่วน2คูณ2ส่วน2เท่ากับ10ส่วน24 7ส่วน8เท่ากับ7ส่วน8คูณ3ส่วน3เท่ากับ21ส่วน24เนื่องจาก10ส่วน24น้อยกว่า21ส่วน24จะได้5ส่วน12น้อยกว่า7ส่วน8ดังนั้น4ส่วน4เศษ5ส่วน12น้อยกว่า4เศษ7ส่วน8การเปรียบเทียบ3เศษ5ส่วน9กับ23ส่วน6วิธีทำ1 3เศษ5ส่วน9เท่ากับ32ส่วน9อันนี้ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เปรียบเทียบ32ส่วน9กับ23ส่วน6เปรียบเทียบ32ส่วน9กับ23ส่วน6โดยทำส่วน9กับ6ให้เท่ากับ18 32ส่วน9เท่ากับ32ส่วน9คูณด้วย2ส่วน2เท่ากับ64ส่วน18 23ส่วน6เท่ากับ23ส่วน6คูณด้วย3ส่วน3เท่ากับ69ส่วน18 เนื่องจาก 64 ส่วน 18 น้อยกว่า 69 ส่วน 18 จะได้ 32 ส่วน 9 น้อยกว่า 23 ส่วน 6 ดังนั้น 3 เศษ 5 ส่วน 9 น้อยกว่า 23 ส่วน 6 การเปรียบเทียบ 3 เศษ 5 ส่วน 9 กับ 23 ส่วน 6 วิธีทำที่ 2 23 ส่วน 6 เท่ากับ 3 เศษ 5 ส่วน 6 อันนี้ทำจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ จะเปรียบเทียบได้ว่าจำนวนคละเท่ากันคือ 3 กับ 3 แต่เศษส่วนไม่เท่ากันคือ 5 ส่วน 9 กับ 5 ส่วน 6 เราจึงทำส่วน 9 ส่วน 6 ให้ได้ 18 โดย 9 ส่วน 9 คูณนะคะ ด้วยเศษ 2 ส่วน 2 ก็เป็น 5 ส่วน 9 เท่ากับ 5 ส่วน 9 คูณด้วย 2 ส่วน 2 เท่ากับ 10 ส่วน 18 ส่วน 5 ส่วน 6 นั้นเท่ากับ 5 ส่วน 6 คูณด้วย 3 ส่วน 3 เท่ากับ 15 ส่วน 18 เนื่องจาก 10 ส่วน 18 น้อยกว่า 15 ส่วน 18 จะได้ 5 ส่วน 9 น้อยกว่า 5 ส่วน 6 และ 3 เศษ 5 ส่วน 9 น้อยกว่า 3 เศษ 5 ส่วน 6 ดังนั้น 3 เศษ 5 ส่วน 9 น้อยกว่า 23 ส่วน 6 จงเปรียบเทียบจำนวนคละกับเศษเกิน ข้อ 1 เปรียบเทียบ 5 เศษ 3 ส่วน 4 กับ 25 ส่วน 6 ข้อ 2 เปรียบเทียบ 22 ส่วน 9 กับ 2 เศษ 5 ส่วน 9 ข้อที่ 1 เปรียบเทียบ 5 เศษ 3 ส่วน 4 กับ 25 ส่วน 6 คุณครูจะให้นักเรียนทำเวลาทำนะคะ 5 นาทีค่ะ ส่วนข้อ 2 เปรียบเทียบ 22 ส่วน 9 กับ 2 เศษ 5 ส่วน 6 ในข้อ 2 นี้ก็จะให้เวลาทำ 5 นาทีนะคะ เสร็จแล้วท้ายชั่วโมงเราจะมาเฉลยกันนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้ค่ะ แล้วนักเรียนก็ต้องฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ขอขอบคุณครูอาภาพรสุขสำราญแหล่งที่มาของบทเรียนนี้ แล้วเราก็จะพบกันในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ